ถ้าเป็น Liver Detox เนี่ยก็ประมาณ 3 ครั้ง กลับบ้านสดใสสบาย กินอิ่มนอนหลับฝันดี ก็ชื่อบอยนะครับ ของผมเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับ Import Wine ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์โดยเฉพาะ โอ้โห ลงกันเหล้าเรียกพี่เลยดีกว่า เยอะมากฮะเยอะมาก กินทุกวัน เนื่องจากผมก็กินเหล้ามาเยอะฮะ แล้วก็เที่ยวกระจายเลยทุกคืนก็แบบออกงานด้วย สอนหนังสือด้วย รู้สึกร่างกายได้รับแอลกอฮอล์มาเยอะมาก ซึ่งเราก็ห่วงนะ เพราะว่าเรากินเยอะมากอะฮะ เหมือนร่างกายมัน refresh ขึ้น เวลาทานวิตามินเข้าร่างกายเนี่ยเราจะพอสัมผัสได้บ้างว่า เอ๊ะ ตอนนี้วิตามินมันทำงานอยู่นะ มันมีวิตามินคุมอยู่ในร่างกายอยู่อะแล้วก็สดชื่นขึ้น ผมว่าการทำ Liver Detox เนี่ยดี การบำรุงอะยังไงมันดีกว่าการไม่บำรุง ไปแก้เนี่ยมันลำบาก ฉะนั้นผมว่าทำอะดีกว่าครับ